ชุดนี้นะครับเรียกว่า
ชาเจ้าเอ๋
เสน่ห์มนตาลีลาปะโทนนะครับ
ยกรอกเอ๋ยหลากมาแต่โคกก็ยังลากมาได้หลากมาแต่โคกก็ยังลากมาได้
สำหรับ
สาวสาวเราชาวโคราชสวยงามสะอาด
การร่ายรำชุดนี้นะครับ เป็นศิลปะ
สำเลืองเอียงอาย
ของโคราชอย่างโดยแท้จริง ฝึกอ่านสอนก็
ส่งเสียงดนตรีประสานร้องรำทำงานเป็นการผ่อนคลาย
นางเอกนะครับประจำทีมงานลูกศร ทันฉิมพลีนะครับ
เสียงโทน
สาธุสาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับประดิษฐานณที่สถานตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นเจ้าห้วยเจ้าหนอง
เสน่ห์มนตราลีลาลวดลายเข้ามา ระระรำรอง
เจ้าครองเจ้าบึงนะครับพ่อเฒ่าเจ้าบ้าน
ขอเชิญมาชมเธอท่านหญิงชา
ดวงวิญญาณของคุณย่าโมหลวงพ่อคุณปริสุทโธหลวงปู่โตพรหมรังส
ย ชาเจ้าเอ๋
ี ดวงวิญญาณหลวงปู่เนนแห่งวัดคอนบุรี
ยกรองเอ๋ยหลากมา แต่โคกก็ยังลากมาได้
ดวงวิญญาณนะครับของน้องกัญญานัท
หลากมาแต่โคกก็ยังลาก
โปรดจงรับรู้รับทราบด้วยเถิด
มาได
ขณะนี้ทีมงานลูกเป็ดปากแบนได้ทำการร่ายรำนะครับถวายให้กับท่านแล้ว
้
เมื่อท่านรับรู้รับทราบก็โปรดจงดลบันดาล ให้ลิเกค่ำคืนนี้เล่นดี ถูกใจพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมอย่าได้ติดอย่าได้ขัดได้เถิดสาธุ สำหรับทีมงานของลูกเป็ดนะครับมีงานบุญงานบ้านนะครับก็ฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์ สำหรับ ทีมงานชุดนี้นะครับเป็นลิเกน้องใหม่ เป็นลิเกดี ดนตรีสดถึงจะเป็นน้องใหม่ของเมืองโคราช แต่ดารานักแสดงของเราไม่ใหม่แน่นอนนะครับ รวมๆแล้วเกือบหกสิบท่านนะครับทีมงานของลูกเป็ดปากแบน เราไม่เป็นสังกัดของใครคณะใดคณะหนึ่งนะครับลูกเป็ดคือลูกเป็ดนะครับ เราอยู่ในเครือของทันฉิมพลีฟาร์ม มีงานมีการนะครับอยากได้ลูกเป็ด ชุดนี้นะครับอาจติดต่อได้นะครับกับลูกเป็ดโดยตรง ที่บ้านน้องไผ่นะครับก็ได้ หรือจะโทรสอบถามได้เลยนะครับที่เบอร์โทรนะครับ ด้านหน้า เราตั้งทีมมาเก้าเดือนครับเราไม่แข่งขันกับใคร นะครับเพราะว่าเราเป็นลิเกเก้าเดือนนะครับเราแข่งขันกับตัวเอง ก็คือปีนี้นะครับทำให้ดีที่สุดแต่ละงาน ทำดีวันต่อวันนะครับอันผลงานการแสดงจะมีผลนะครับก็คือปีหน้า สำหรับการได้รับชุดนี้นะครับก็ อาจจะดูน้อยนะครับด้านหน้าเวทีดารานักแสดงด้านหลังเรา เยอะแยะนะครับ ด้านหลังก็มี นางเอก ข้าวเหนียวดวงพรนางเอก พรพรหมทันชิมพลี น้องแอปพัสอ่อนสาริกาทอง นะครับที่อยู่ด้านหลังพระเอกก็มีหลายพระเอกนะครับ มีพระเอก ศิวกรนะครับแล้วก็ น้องอาร์ตผ่านเพชรน้องอาร์มพีรพล ปักเกียรติขจร ดาวร้ายนพเก้าชันชิมพลีดาวร้ายบุญนำงามไส้น้องเอ็มระเมอน้องบีม อ่าแล้วก็ ดาวตลกนะครับคู่หูคนใหม่ของลูกเป็ดครับ กระป๋องแป้งปากแบน พร้อมด้วยคนดังทางติ๊กต็อกนะครับเจ๊กันงามไส้ และก็ พระเอกเนื่องน้อยนะครับนี่คือสังกัดของลูกเป็ดทั้งหมด กราบขอบคุณครับที่มีเสียงปรบมือเป็นกำลังแรงใจให้กับศิลปินนะครับ อาเชิญ